โดนแล้วพี่น้องข่อยว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัว ของใหญ่พี่น้องเจอของใหญ่ได้นี่ โอ้ตกถึงฝาใหญ่พอดีพี่น้อง โดนหลุดโอ้ยหลุด เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องตัวใหญ่เลย โดนครับโดน โดนครับโดน มาแล้วตัว โดนอุ้ย บ่ได้เบิ่ง ครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับ วันนี้ก็พาพี่น้องออกมาตกปลาหาอยู่หากินอยู่เกาหลีใต้คือเก่าละครับเนี่ย ครับหมายเดิมๆนี่แหละครับ สิมาแก้มือไหมครับมามื้อวานนี่บ่ได้จักตัวเลย <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับปลากับบ่สวบบ่บอนมิดอิ่มซิม คิดว่าเช้านี้ต้อง ออกต้องกัดละครับ ไปครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับ นี่ที่ใส่กบยางให้เก่าแล้วครับ ตัวเก่าหลุดขาดไปแล้วครับไปน้ำเสียกเว้นเลย ไปครับลองมึงดูครับ จะมีตัวบ่ มื้อวานกับมาฟ้าวฟรี คิดว่าเป็นจะได้อยู่ครับมื้อนี้เพราะว่าเป็นฟ้าเปิดๆ มื้อวานเป็นฟ้าเป็นฝนโพด มาแลกแหกมัน พระเจ้าตีกอบ ตีแตะเช้าโพด ผู้บ้านอยู่ข้างกันบ่จมบ่ทั่วบุนี่ รอกบพี่น้องเบิ่งก่อนครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับมันเข้ามาใกล้โพดบ่หั่น เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาออกไปนอกๆ โอ้ยมาพี่มาไกลกว่าเขาพี่น้อง ตัวนี้เลยครับ มึงครับเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเนี่ยแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องตัวใหญ่เลย โดนครับโดน โดนครับโดน มาแล้วตัว โอ้ยได้กบไปขัวแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ยได้กบไปขัวแล้วครับเฮ้ย งามๆเปล่งๆเลยครับ มันจัดกบนำเหรอครับมื้อนี้ แจ๋วเลยครับนี่ รุ่นใหญ่จัมโบ้แล้วครับนี่ จ่อๆ แถวนี้มึงดูครับ จะมีตัวบ่ ต้นก็มีทั่วไปล่ะครับ ปลาเนี่ย มันอยู่กับมันสิกินบ่กินจั่งใดตัวนี้ ตัวสิกินก็บ่ยาก เป็นตาได้อยู่หม่องนี้พี่น้อง ทรงคือว่ะ ดูครับ จะได้บ่ ทรงนิ่งๆ ได้กินแต่ปลานี่แหม โดนแล้วพี่น้อง ข่อยว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัว ของใหญ่พี่น้อง เจอของใหญ่ได้นี่ โดนลงแล้ว ตัวสิกินบ่ยากพี่น้อง ขึ้นให้ง่ายบ่น้อเนาะ โอ้ ต้องใช้เวลาโดนเลยครับนี่ โดดลงพื้นเลย สิขึ้นให้ง่ายบ่นี่ ก็สิเอาจนมันเมื่อยพุ้นล่ะครับ ใช้เวลานี่แหละครับ มันต้องเก็บปลามันนะครับ มันต้องเมื่อยละ ดึงแฮงบ่ได้ก็เชือกขาดดีครับผม เชือกเส้นน้อยๆ โอ้ ติดหยังน้อทางใต้นี่เนาะ มีเหอะไม้อยู่บ่น้อเนาะ พี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับผม น้ำมันขึ้นมา น้ำมันขึ้นมา น้ำมันขึ้นมาครับ ปุ่นนะ เอ้ย ปานปลา 5 โล 6 โล โหลดขึ้นน้ำมา พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่นั่น โอ้ มันป่านเนี่ย อย่าหลุดเด้อ อีหล่าเอ้ย ไปเบิ่งดูครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ ครับพี่น้อง โอ้ย สอดปากเลย เต็มปากเต็มคำ หว่านแต่บัก 3 โลเด้อ ดึงหนักปานนี้ มันอยู่ไกลครับ มันเลยส่งหนัก แต่ก็ยังดีที่ได้ครับ เก็บครับผม โอ้ย ว่าละตัวเนาะครับพี่น้อง <laughs> มันต้องเผือ ตัวสิกินก็กินง่าย ตัวบ่กินหยอดจั่งใดก็บ่กิน ง้างใส่อยู่ก็ยังบ่กิน ครับ ลองเหยื่อเกาหลีมึงดูครับนี่ ตีไกลๆ มึงดูครับ เป็นได 5,000 วอนครับนี่ ลองมึงดู หลังอ่อนขนาด คันสวบนี่คือโดนโลดครับนี่ ลองมึงนี่มึงดูครับ โอ้ ตกถืกปลาใหญ่พอดีพี่น้อง บักรุ่นโล เสียดายแท้วะ ตกก็ตกใส่ปลาเนาะ โอ้ย มันก็ตื่นแล้วเนาะนี่ โอ้ย หลุด โอ้ย หลุด บ่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยว่างั้น หลุดปากบ่ติดเลย โอ้ย พลาดเลย โอ้ เป็นพันละวันเลยวะ ตัวนี้ดูครับ มันสิอยู่บ่ ไป เช้าเท่าสวย โอ้ยครับย้ายหมายใหม่แล้วครับมาพ้อหมู่เพิ่นหมู่น้องเพิ่น เพิ่นพามาหมายใหม่ สภาพหมายโอ้บรรยากาศงามครับนี่พรานใดบ่นี่พรานน้องใหม่บ่นี่ จังหวัดใดน้อเพิ่นนี่
บุรีรัมย์
บ่าวบุรีรัมย์ มาได้ 2-3 ปีแล้วล่ะครับได้เงินหลายแล้วบ่ทันมีเมีย <laughs> เพิ่นก็พรานสมล่ะครับเพิ่น พรานใหญ่ครับเพิ่น เพิ่นว่ามีตัวใหญ่หลายอยู่ครับบ่อนี่บ่อรับหมายรับครับนี่ โอ้บรรยากาศงามอยู่ครับบ่อนี่
อีกหมายหนึ่ง
พุ่นเทือกเขา
มีอีกหมายหนึ่งคันกัดดีกัด เด้มาเขา
มุตมาครั้งแรกให้กันล่ะครับนี่ ไปครับลองมึงดู มันจะได้ตัววะครับผม พุ่นทีมงานหนึ่งครับอยู่ไกลพุ่น พานเชียนกำแพงเพชร <laughs> มึงเขียดเกาหลีครับนี่เห็นบ่ครับนี่ ตัวบกใหญ่ได้เขียดอีโมใหญ่ไปแล้ว เบิ่งเขาเพิ่นครับโอ้ยเป็นห่วงไว้สวยแน่นโจโก้ครับผมพุ่นนะ คือสิได้ไล่ละหลายตันอยู่ดอกครับนี่ พุ่นนะ ได้จัก200ไร่มึงเด้แบบนี้ พุ่นนะโอ้ยเฮียนตากอากาศเพิ่นครับงาม งามหลายตามกลางธรรมชาติ เอาครับลองมุมนี้มึงดูครับกันบ่คือกันง่ายไม้ไหมเท่านั้นนี่ ฮอดบ่ครับ ตุกไผเนี่ยไข่เนาะ
นับไม้เลยไม้กัดแปดเลย
บ่ มุมไหน
โอ้กัดบอกกัดสนั่นอะ
มันถึงเหมือนถึงขึ้นเนาะ
ใช่ กัดที่ป่าเดียว
เอาแม่เอาอีกแม่ เอาแม่ บ่ซ้ำวะ เอาแม่อีละ มันสวบไรซื้อวะ เอา น้ำ เอา โดนบ่โดนวะ บ่โดน โอ้นี่เป็นตะมันอยู่ ว่าสิกลับแล้วหันว่าแต่โอ้น่าใสกลับพอดีกัดสนั่นเลยสิว่าอีกแล้วนะ มันต้องเจอพี่มันต้องเจอพี่
กาดบดแตก
ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวมันต้องโดนก็บ่ปล่อยมันอมหลุดวะ ซ้ำครับซ้ำ อะไร
ชื่นใจ น้ำเย็นน้ำเย็น
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
มันกี่ฟุตเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ว่ะ
ร้านตะลุงบ่
ซื้อมาจากพุซาน
อยากได้สักคันนะไปหาผมได้ไหม มาสม
ไม่มีเวลาไปเลยอยู่ตรงนู้น
ฟังเวทนะ20 60โอ้โห งัดตายเลยเนี่ย
มัน อยากได้สักคันอยู่ไม่มีโอกาสเลย ปลาไหลก็เยอะด้วยฝั่งนั้นน่ะ คันละแสนกว่านี่แหละ ครับนี่ก็ไม้ที่3แล้วนี่ครับผม <laughs> ลองดูครับ จากไรเสียงเคียงในเด้อครับอยู่ไกลโรงงานโพด จะได้ตัวบ่ครับเป็นได้บ่นี่ ขึ้นหนาครับเทเนียก็ได้ มีตัวบ่น้อเนาะ โดนอุ้ย บ่ได้เบิ่งพี่น้องบ่ได้เบิ่ง ไปยังวะ เดี๋ยวครับโอ้มีตัวนี่วะ โอ้ฟูเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้เบิ่ง แก่มือแก่มือครับโอ้เบ็ดนั่นเลยกระชากแห้งหลาย อู้ผลตัวนึงพี่น้องขึ้นผลโอ้ ปลาขึ้นตอนเที่ยงตัวปลาบ่อนี่ไหม มันเรื่องเสียวบ่พี่น้อง มันไปแล้ว ครับผมพี่น้องครับ <laughs> กบตัวนี้บ่มีคู่กะสิปล่อยเด้อครับบ่พอจะได้เฮ็ดกินครับผม อยู่นี่ก็กบหลายกันล่ะครับนี่ ไป ปุ่นมันมีไปเด็ด <laughs> ก็ได้ตัวเดียวคือเก่านี่แหละครับเนี่ย <laughs> ก็ได้กินอยู่ครับ โอ้ยไปสองหม่องสามหม่องกับประมาณ ถ้าเศร้าเท่าสวยพี่น้องเอ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งทำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ